ก็โอเคนะผมสวัสดีกันด้วยนะผมมาพบกับผมมิสเตอร์ร็อกกี้เกมไซต์อีกเช่นเดิมนะ วันนี้จะมาบอกอะไรนะผมเรื่องของยามิชิไบนะผมได้ อะไรทำเป็นภาคยามิชิไบนะผม แต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นหรอก เพราะว่า ยามิชิไบ เนี่ยผมตั้งชื่อคลิปยามิชิไบตอนที่1ผู้ชายที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ แต่พอกดเข้าไปดูครับ ไม่มีผู้เข้าชมนะผม มันโดน อ้าว The fuck อ๋อเดี๋ยวผมงงนะครับผม คือเมื่อกี้อ่ะ เนี่ยมันจะไม่มีนะผมยามิชิไบในนี้ แต่คือผมงง อันนี้งงจริงนะผม ที่จริงมันจะขึ้นว่าอะไรล่ะ เวนี้เป็นของอะไรวิดีโอโทโกะอะไรสักอย่างนะผม แต่ว่า พอผมมาดูอีกทีมันเป็นแบบนี้ครับผม ได้ไงครับ ที่จริงมันดูไม่ได้นะผมที่จริงมันดูไม่ได้ แต่นี้มันเป็นไรไม่รู้นะผมคือแบบ โอเคนะผมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะผม โอเคผมกลับมาอีกครั้งนะผมวันนี้ผมได้ลองเปลี่ยน ช่องใหม่นะผม เปลี่ยนช่อง นะผมแล้ว ก็ลองมาดูคลิปเราใหม่นะผม นี่ครับผมมันเป็นแบบนี้ครับผม ที่ตัวเราอ่ะสามารถดูได้นะผมแต่คนอื่นอ่ะไม่สามารถดูได้ผมจะขึ้นแบบนี้ครับผม วิดีโอนี้มีเนื้อหาจากทีวี โตเกียว คอร์ปอเรชั่นอะไรสักอย่างมาดูนะผมซึ่งปิดกั้นเนื้อหาไว้โดยเหตุผล ด้านลิขสิทธิ์นะผมง่ายๆโดนติดลิขสิทธิ์มั้งครับผม ก็คือมันไม่สามารถดูได้นะผมทุกคนไม่สามารถดูได้นะผม ก็คือมันโดนติดลิขสิทธิ์นั่นแหละแต่ตอนที่2ผมกำลังอัพโหลดอยู่ตอนนี้นะผม ก็ถ้าตอนที่2มันไม่เป็นไรก็ดูตอนที่2แล้วผม ตอนที่3เดี๋ยวผมก็จะอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับตอนที่1ให้ฟังนะผม โอเคนะผม ยังไงก็ปล่อยไม่เป็นแบบนี้ไป นะผม โอเคนะผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะผม กดไลค์ที่ตรงนี้นะผมและอย่าลืมที่จะกด Subscribe ที่ตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ที่ตรงนี้นะผมโอเคนะผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ